Light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest, and I'm never gonna rest.
วันนี้ผมมาเพื่อนๆนะครับอยู่อู่ช่างเดียนะครับ ช่างเดียนครปฐมนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน อันนี้นะครับ สวัสดีช่างเดียนะครับ อันนี้คือโฉมหน้าของช่างเดียนะ ช่างประจำกลุ่ม ช่างเดียครับร้านตั้งอยู่แถวไหนครับเนี่ย
นครปฐมตำบลตากล้องครับ
ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลตากล้อง
ตำบลตากล้องนะครับ ก็คือสามารถ สวิตช์รถเนี่ยได้หมดเลย
ได้ทุกอย่างครับ
แต่คือถนัดสุดก็จะเป็นพวก
สเต็ป
Xmax ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ Xmax อย่างเดียวเลย
ก็คือเพื่อนๆสนใจนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ช่างเดียนะครับ ไว้ใต้คลิปให้นะ สนใจก็โทรปรึกษาหรือจะเอารถมาทำก็ได้
งานแก้อะไรรับหมดครับ
เอาโอเคครับผม โอเคฝากช่างเดียไว้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันต่อ
And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah.
And now I'm ready, I'm a yeah. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm
ก็เป็นคันน้ำเงินคันนี้นะครับเดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันเลยแล้วกันโอเคครับเชิญเจ้าของรถครับผม ขอต้อนรับคุณ
ออฟครับ
ออฟครับผมเป็นเจ้าของรถคันนี้นั่นเองนะครับเป็น X-Max อันนี้เป็นปีอะไรครับผมคันนี้
20ครับ
เป็นปี 2020 นะครับเดิมๆมันคือสีอะไรเอ่ย
สีเทาดำๆครับ
สีเทาสีออกเทาๆดำๆแล้วกันนะอันนี้ก็คือ ทำสีอะไรมาใหม่ครับเนี่ย
น้ำเงินครับน้ำเงิน
อ๋อเป็นสีน้ำเงินออกน้ำเงินแก้วๆนะแต่ว่ามันมีเกล็ดด้วยอ่ะ
ครับผม มีมุกครับ
มีมุกด้วยใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม
ชุดนี้ทำสีหมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
3,500ครับ
ประมาณ 3,500 นะครับ
ครับ
สวยนะคือเงามากเลยนะครับเพื่อนๆดูดิ โอเคเอาแบบชุดที่เราเห็นชัดๆก่อนนะครับคันนี้คือจุดเด่นก็คือเรื่องของสีแล้วก็คาร์บอน
ครับผม
นี่เกือบ full เลยนะเกือบเต็มลำเลยก็ได้นะ
เกือบครับ
นี่ก็มีชุดไหนบ้างชัดๆนะครับไล่จากชุดบนกันก่อนก็จะมีอะไรเอ่ยครอบแฮนด์
ครับผม
ในชุดแฮนด์หมดเลยนะครับคาร์บอนแล้วก็มีคิ้ว
ครับ
แล้วก็ มีชุดคอนโซลกลางแล้วกันนะพูดแบบรวมๆ
ครับผมใช่
แล้วก็มี กลับข้างแล้วก็
ไป
คือ ทุกอย่างที่เป็นสีดำอะตอนนี้เป็นคาร์บอนเกือบหมดแล้ว
ใช่ครับผม
ชุดนี้คาร์บอนนี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจครับหลายหมื่นนะครับ
เป็นหมื่น
อ่าครับ
คือทำนานแล้วจำราคาไม่ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอคุณออฟใกล้ๆไมค์หน่อยเดี๋ยวแฟนๆไม่ได้ยิน
ครับผม ครับผม
<laughs> โอเคเราเริ่มที่ชุดบนกันก่อนชุดนี้ ตัวนี้ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตก20,000กว่าบาทครับเกือบสาม
20,000นี่คือเรารวมชุด
รวมสาย
อ่ะฮะ
เนี่ยทุกอย่างเลยครับ
ก็คือที่ข้างบนเนี่ยที่เห็นเนี่ยมา 20,000 กว่าบาท
อ่าใช่ อ่าครับ
รวมมาปลดข้างล่างด้วยไหมครับ
ไม่รวม
ไม่รวมนะเดี๋ยวเรามา โฟกัสข้างล่างอีกทีก็ข้างบนก็มีพวกไล่น็อตจุกจิกไปนิดนึงน็อตนี่ถ้ารวมๆทั้งคันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจจำไม่ได้
ไม่แน่ใจ
ครับ
<laughs> คือเจ้าของบอกทำนานมากแล้วผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูข้างล่างกันนะ ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับรวมๆซะส่วนใหญ่ เงามาก ชุดปั๊มล่างอันนี้เป็นวาล์วปลดตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
วาวปด
จับแล้วก็
ครับ
วาล์วปลดนี่ก็1,000 กว่าบาทนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
พันกว่าบาทอ่าครับ อืมใช่
เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะถามแล้วกันนะ
อ่า
<laughs> โอเคต่อมาเป็นชุดปั๊มตัวนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย
รวมๆแล้ว20,000 25,000
ก็คือพูดง่ายๆคือชุดล่างเนี่ย 25,000 ไม่รวมกับปั๊มข้างบนกับสาย
อ่าอันเนี้ย
ถูกต้องไหมครับ
คือไม่ชุดหลังมีสายมีวาล์ว
อ๋
แล้วก็ชุดน็อตชุดอะไรเงี้ย
อ
หน้าหลัง
25,000หน้าหลังเลยพร้อมขาจับไหมครับ
อ่าหน้าหลัง อ่าพร้อมครับ
พร้อมด้วยโอเค นี่ก็ชุดน็อตเก็บอันนี้ก็ที่บอกว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
อ่า มันทำรวมๆกันอะ
ทำรวมๆครับเจ้าของบอก
คือแบบยกเซตเลยอย่างเงี้ย
คือ อ๋อก็คือ
เราไม่ได้จุกทีละอัน
เจ้าของก็คือแบบว่าเน้นซื้อชุดใหญ่มาเลยแล้วก็เราก็จ่ายตังค์ทีเดียวก็เลยไม่รู้ว่าถ้าแยกเป็นชิ้นอ่ะมันราคาเท่าไหร่
ชุดใหญ่ไปเลย อ่า ใช่ครับผม
ก็สรุปง่ายๆว่าคือชุดล่างเนี่ย
ชุดล่าง
25,000แล้วก็ชุดบนอีกประมาณ20,000กว่าบาท
อ่า 20,000
โอ้โหนี่ไม่รวมคาร์บอนคาร์บอนประมาณหลักหมื่นนะแต่ไม่แน่นอนใช่ไหม
ถ้า30,000แล้ว 40,000 นะครับได้ครับ
ได้น่าจะได้นะประมาณ 30,000นะครับผมอ่ะโอเคก็นี่ยังเป็นแบบออกแนวซิ่งๆหน่อยนะ
อ่าครับ
อะไรก็ยังไม่ได้ชุดชาติอะไรมากมายแต่ผมชอบชุดสีมากเนี่ยเพื่อนๆดูดิพอมันโดนแสงไปออกเกตเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
3,500นี่ถือว่าไม่แพงทำกับช่างอะไรครับเนี่ย
ปิงใช่ไหม ช่างปิงครับ
<laughs> มีลืมชื่อช่างด้วย <laughs> ช่างปิงนครถมนะครับผมโอเค
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราลงมาไล่ดูฝั่งนู้นกันบ้างตาม step เรานะครับชุดล้อนี่ก็ยังเป็น
ล้อเดิมด้วยครับ
ล้อเดิมนะครับเปลี่ยนยางมาแล้ว
ครับผม
ยางตัวนี้เป็นของ IRC ใช่ไหมครับ
IRC ครับผม
ตัวนี้หนึบไหม ช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ก็ดีครับ
ก็ดีนะครับราคาก็ไม่ได้แรงมากเนอะ
ครับผม
โอเค นะครับเดี๋ยวไล่ดู ชุดข้างๆหน่อย ชุดแข้ง นี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากใช่ไหมครับอันนี้ก็ไปทำสีมา
ครับทำสี่
อันนี้คือเราไปทำเองหรือเราไปสับ
อันนี้ให้ช่างไปทำช่างปิงเหมือนกัน
อ๋อก็คือช่างปิงรับจบหมดเลย
อ่าครับผม
อ๋อก็คือเป็นแข้งเราแหละอันเนี้ยไม่ได้สับ
อ่า อ่า
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเรามาถาม step เครื่องตอนท้ายคลิปแล้วกันนะตาม step เราข้างหลังก็เป็นแกสซี่
อ่า ครับผม
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แกสซี่ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหม
39,000
3,900โอ้ตอนนี้เรากำลังฮิตเลยนะ
ใช่พี่ มันใช้ดี
feel เป็นไงบ้าง
ดีครับ
feel เป็นไงก็คือ หนึบไม่โยนไม่ยวบใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันปรับ
มันหนึบ
rebound ได้เนอะหลายคันแล้วนะผมเห็นใส่อย่างเงี้ย โอเคทีนี้ก็ชัดๆเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้แสงไม่ค่อยมี คาร์บอนหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ต่อมาช่วงนี้อันนี้ก็เป็นอะตอม ใบนี้จำได้ไหมเราได้มาเท่าไหร่
17,000
ประมาณ17,000นะครับผม
ครับ
โอ้นี่คือใช้นานมากเลยใช่ไหมสีมันเลยซีดเนี่ย
นานไหมผมออกรถมาได้ประมาณ4 เดือน
ประมาณ4 เดือนก็คืออาศัยว่าเราขับบ่อย
ก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ
ไม่ค่อยได้ขับก็คือมันจะซีดตามอายุของมัน
แต่คือว่าอย่างว่าวิ่งทริปมันวิ่งไกลไง
อ๋อก็คือเน้นวิ่งไกลๆอ๋อโอเคตัวนี้ก็มีวาล์วปลดนะ
อ่า
ชุดนี้คือยกสายมาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือที่บอกว่า 25,000 ยกมาทั้งหมดนี่เลย
อ่าใช่ใช่
อ๋อโอเคอันนี้มีแอบ ใส่เป็นท่อไทเทตัวนี้จำราคาได้ไหมครับ
ตัวนั้น900
900นะครับ สวยดีเนอะ อ่ะโอเคทีนี้มาต่อชุดหลัง สวิงอาร์มเบลิ่งตัวนี้คือเราส่งทำหรือว่าไปสับมาครับ
มาซับมาครับ
ไปสับตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ครับตัวนี้จำไม่ได้แล้ว
ประมาณ rate พัน
อ่าครับ
หลักพันเนี่ยนะ
ครับผม
<laughs> ผมเลยต้องสารเจ้าของเรื่อง <laughs> โอเค ชุดปั๊มอย่างที่บอกนะครับ 25,000 เอาไปนะครับ อันนี้ออกแนว clean ๆแต่คือความสดของมันคืออยู่ที่ชุดคาร์บอนนะครับ แล้วก็ชุดเฟรม
อ่า
สวยมากกลางคืนนี่โดนแสงมันสว่างมากเลยนะ
ครับ
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ ลืมถามสเต็ปเครื่อง
อ๋อสเต็ปเครื่อง อันนี้ ลูก85ครับ
เอาลูก85โอ้โหลูกโตเหมือนกันนะเนี่ยนี่ใช้นานยังครับเนี่ย
2 เดือนได้ครับ
ประมาณ2 เดือนก็คือทำจากช่างเดียวไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคนะครับก็คือวิ่งโอเคนะ
อ่าครับ
อ่ะโอเคทีนี้ผมลืมถามเบาะงานของอะไรครับ
เบาะของบางเอเลยครับ
บางเอก็คือทำเอง
อ่าครับ
ก็คือพวกกันใช่ไหมครับ
เนี่ยครับช่างเนี่ย
อ๋อมีช่างอยู่นี่ด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมอันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างใหม่หรือว่าใช้โครงเดิมไปทำ
เป็น อันนี้เป็นโครงแท้
เป็นโครงแท้
ครับผม
โครงแท้แล้วทำใหม่
ครับผม
โอ้ตัดย่นเองใหม่เลย โอเคสวยนะทรงและอย่างเงี้ยไอ้ข้างหน้าที่มันลงไปเยอะเงี้ยเราต้องตัดขอบข้างหน้าออกไหม
เป็นยึดน็อตสองรูครับ
เป็นยึดน็อต2รูจากเดิม
ตอนแรกมันสี่
อ๋อจากอันเดิมนะครับเป็น4ก็เหลือ 2 มันก็จะได้องศาเตี้ยลงนะ
ข้างบนสองตัดออกไปสอง ครับผม
แต่คืออย่างเงี้ยหมวกกันน็อกใส่ไม่ได้แน่ ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเพราะมันเตี้ยเกินนะครับโอเค
ใช่
อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณออฟนะครับที่มาให้ข้อมูลที่รู้มั่งไม่รู้มั่งก็ไม่เป็นไรนะถือว่าโชว์รถกันไปโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอฟังเสียงลูก85ได้ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวให้คุณออฟสตาร์ทรถให้ฟังหน่อย เสียงมันโคตรโหดเลย <laughs> เมื่อกี้จังหวะเขาบิดนะผมกลัวพุ่งไปข้างหน้าเลย โอเคครับไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณออฟนะครับที่มาโชว์รถกันไปแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันนะว่าคลิปหน้าเราจะพามาชมรถคันไหนกันต่อนะครับโอเคสวัสดีครับ
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want.